สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาเล่าเรื่องเจอดีที่สแกราชและอยากถามเพื่อนๆว่าเคยเจอไหม เรื่องนี้เกิดขึ้นได้เดือนกว่าแล้วครับ แต่ผมก็เพิ่งมาทำใจเล่าวันนี้ คือว่าวันนั้นห้องพวกผมได้ไปเข้าค่ายที่สถานีวิจัยสแกราชซึ่งตอนไปพวกผมตื่นเต้นมาก และไม่รู้อะไรเกี่ยวกับที่นั้นด้วย พอไปถึงก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ ตอนเช้าก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็สนุกดี พอทำกิจกรรมเสร็จ เวลาราวๆ3 ทุ่มเขาก็ให้ไปอาบน้ำนอนถึง4 ทุ่มและต้องเงียบหลัง4 ทุ่มครึ่ง และยังกำชับว่าห้ามได้ยินเสียงแม้แต่นิดเดียว พวกผมก็พากันไปอาบน้ำและก็เริ่มพากันจัดที่นอน พอเวลาเข้านอนด้วยความที่พวกผมดื้อเลยไม่ฟังคำเตือนพี่ๆสตาฟเราก็พากันเล่นต่อ พอเวลาเรา5 ทุ่มก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอเวลาผ่านไปจนหลังเที่ยงคืน ก็เริ่มมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น แต่ผมก็ยังไม่ได้คิดอะไร ด้วยความที่ไม่ได้ดูประวัติของสแกราชพอเวลาผ่านไปสักพัก เพื่อนผมก็ได้พูดขึ้นมาว่า แข่งกับกูเปล่า ใครแตกก่อนชนะ ทั้งผมกับเพื่อนอีกคนได้พูดว่าได้ดิ และพวกผมก็ได้ปฏิบัติการลับท่ามกลางความเงียบสงัดที่ไม่มีแม้แต่เสียงนก เสียงสัตว์ แม้จะอยู่ในป่าก็ตาม พอปฏิบัติการลับไปได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงกึกกักราว3 ครั้ง แต่พวกผมก็ยังไม่คิดอะไร พอคิดว่าคือเสียงเพื่อนนอนดิ้น เพราะเพื่อนคนนั้นนอนเตียงสองชั้น พอพวกผมปฏิบัติการลับเสร็จสิ้น ก็พากันไปเข้าห้องน้ำและเข้านอนกัน แต่ยังมีเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ได้นอนจนถึงเช้า พอรุ่งเช้ามาห้องผมก็พากันไปอาบน้ำกัน แต่พวกผมที่นอนด้วยกันเมื่อคืนไม่ไปอาบ เพราะว่าใกล้จะกินข้าวเช้าแล้ว สุดท้ายกินข้าวเสร็จก็พากันไปอาบน้ำอยู่ดี หลังจากนะ พวกผมก็ไปหาเพื่อนอีกห้องหนึ่งที่มาด้วยกัน และเพื่อนห้องนั้นก็ได้บอกว่า พวกมึงได้มาเปิดประตูห้องกูไหม ด้วยความที่พวกผมค่อนข้างกลัวผี เลยไม่ลงมาข้างล่างเลย ผมเลยบอกเพื่อนคนนั้นว่า ไม่นะ พวกกูอยู่ชั้นสองทั้งคืน ไม่ได้ลงมาเลย เพื่อนคนนั้นหน้าซีด เพราะว่าห้องเขาล็อกไม่ได้ เลยต้องเอาเก้าอี้มากันเอาไว้ ตอนแรกพวกผมบอกว่า ลมพัดหรือเปล่า เพื่อนผมเลยพูดว่า ลมเชี่ยอะไร เมื่อคืนไม่มีลม และหลังจากนั้นพวกผมก็ได้ไปทำกิจกรรมจนถึงเย็นทำเสร็จราว6 โมงเย็นก็เลยไปกินข้าวกัน หลังกินข้าวเสร็จ พวกผมก็ไปนั่งเล่นที่ชิงช้า แต่ก็เห็นเพื่อนผู้หญิงกลุ่มหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ที่ต้นไม้ใกล้โรงอาหาร พวกผมเลยไปถามว่าเป็นอะไร และกลุ่มผู้หญิงกลุ่มนั้นก็ได้บอกว่าเกิดอาการเพนิคเนื่องจากไปเจอประวัติสแกราชมา ซึ่งประวัติก็อยู่ที่ตึกที่ผู้หญิงนอน ซึ่งก็คือตึกสวรรค์ลิขิต บอกไว้ก่อนว่า พวกผมอยู่ตึกมีอันจะกิน เลยไม่ได้คิดอะไร แต่คุณจะต้องอ่านให้จบ เพราะพวกผมคิดผิด และพวกผมก็ได้ปลอบผู้หญิงกลุ่มนั้นว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ผ่านคืนนั้นไป และพวกผมก็ไปทำกิจกรรมต่อโดยไม่คิดอะไร แต่พอตกกลางคืนอีกครั้ง ความฝันร้ายก็ได้มาเยือน เมื่อพวกผมได้รู้ประวัติของสแกราชทำให้พวกผมขวัญผวาไปตามๆกัน และบางคนยังแพนิค พอทำกิจกรรมเสร็จราว3 ทุ่ม ก็ได้พากันไปอาบน้ำพออาบไปสักพัก พวกผมก็อาบเสร็จ แต่เพื่อนหลาย ๆ คนยังไม่เสร็จ และมีคนที่ยังไม่อาบน้ำอีกด้วย จู่ๆไฟก็ดับพึบ ทุกคนขวัญผวาเพราะว่าไม่มีใครอยู่ข้างนอกสักคน พอพวกผมอาบน้ำเสร็จ พวกผมก็ขึ้นห้อง และคืนนั้น พวกผมก็ได้สวดมนต์ด้วยความกลัว สวดก็ผิดๆถูกๆ แต่พอสวดเสร็จก็เอะใจว่า เพื่อนหายไปไหนคนหนึ่ง เฮ้ย พวกแชมป์ไปไหนวะ พวกผมจึงออกตามหา แชมป์ แชมป์ และก็ได้ยินเสียงตะโกนกลับมาว่า อะไร ปรากฏว่าเพื่อนคนนั้นอาบน้ำคนเดียว ซึ่งไฟดับไม่มีใครอยู่ห้องน้ำสักคนทำให้พวกผมเริ่มมีหวัง แชมป์มึงคือปราการสุดท้ายของพวกกูแล้วนะ พอเวลาล่วงเลยไปจนเที่ยงคืนกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้น่ากลัวกว่าคืนที่แล้ว พวกผมก็พากันดันเตียงเข้ามาใกล้กันทั้งหมด ภายในห้องมีอยู่ 11 คน เข้ามากระจุกกันที่เดียว พอผ่านไปสักพัก พวกผมก็เริ่มได้ยินเสียงคนเดิน และเสียงลากอะไรบางอย่าง ตึกตัก ตึกตัก เพื่อนผมพูดขึ้นว่า เฮ้ย ได้ยินเสียงเดินไหมวะ ผมกับเพื่อนคนอื่นๆเลยพูดขึ้น กูก็ได้ยิน ทุกคนขวัญผวาและรีบพากันนอนทันที พวกผมกลัวจนไม่กล้าออกไปเยี่ยว ออกไปทีก็ต้องไป4-5 คน ไป2คนยังไงก็หลอน และพอผ่านไปจนถึงตี 1พวกผมนอนไม่หลับ เลยลุกมาหาอะไรกิน เพราะว่าตอนเช้าพวกผมซื้อหม้อร้อนมา ถ้าจำไม่ผิดคือรสชาบูน้ำดำ พอผมต้มไปสักพักและกำลังใส่เครื่องปรุง ผมก็ได้พูดขึ้นว่า ได้ยินเสียงพึมพำไหมวะ เพื่อนผมทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นได้ยินทุกคน ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ได้ยินเสียงคล้ายผู้หญิงสดอะไรสักอย่างที่จับความไม่ได้ พวกผมจึงกระเตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง พอตั้งสติได้ ก็พากันย้ายไปกินตรงกลางห้องเพราะปลอดภัยกว่า พอกินเสร็จ พวกผมก็ง่วงกันสุดๆ อย่างไม่ทราบสาเหตุ ทั้งๆที่ก่อนจะลุกขึ้นมากินหม้อร้อน ก็ไม่ความรู้สึกง่วง แต่พอผ่านไปสักพักอยู่ดีๆ ภาพก็ตัด ไม่ฝัน ไม่รู้สึก เห็นแค่ภาพดำๆจำไม่ได้ว่าฝันอะไรจำได้แค่กินหม้อร้อนเสร็จภาพก็ตัด และคืนนั้น เพื่อนผมอีกคนที่แพนิคก็รู้สึกได้ว่ากำลังฝันก็ลุกขึ้นมาในเวลาเกือบตี 2ที่ทุกคนหลับไปแล้ว เขากลัวมากจึงข่มตานอน พอรุ่งเช้ามาพวกผมก็ได้รับรู้ว่า คนที่พวกผมคิดว่านอนดิ้นก็ไม่ได้นอนดิ้น พวกผมก็ได้แต่คิดและสงสัยว่าเสียงเมื่อคืนมันคือเสียงอะไร อ๋อ ผมลืมเล่าส่วนผู้หญิง บางคนกลัวมาก มากจนต้องนอนกับครู และยังมีบางห้องที่อัดกันมากกว่า 15 คน พอพวกผมตื่นมาก่อนจะไปกินข้าว ผมได้ไปดูที่ประตูอีกด้านที่ผมคิดว่าเป็นกระจกมาตลอด แต่ที่จริง มันคือประตูอีกด้าน และพวกผมก็ได้รู้ว่าทั้ง2 คืนที่ผ่านมา ผมไม่ได้ล็อกประตูเลย และพวกผมก็ได้ไปดูห้องที่อยู่ตรงข้ามห้องผม พอเข้าไปทุกอย่างปิดมิดชิด ไฟก็ไม่เปิดผ้าม่านก็ไม่เปิด มีเพียงเสียงเดียวที่เปิดคือพัดลม ตอนแรกผมคิดว่าพี่สตาฟเตรียมไว้ให้พวกผม แต่พอไปถามพี่สตาฟเขากลับบอกว่าไม่ได้เปิด และยังทิ้งท้ายไว้ว่า กลางวันแสงแสงอยู่ไม่มีอะไรหรอก ผมได้ไปถามเพื่อนที่อยู่อีกห้องหนึ่งว่าเป็นไงบ้าง เขาบอกว่าทั้งโดนเขย่าเตียงได้ยินเสียงคล้ายเสียงเปิดถุงขนม และหลังจากนั้นพวกผมก็ได้กลับบ้านกัน สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Like Subscribe ให้เรา และแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆของคุณนั้นมาขนหัวลุกไปด้วยกัน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ศาลาที่ 4 สำหรับวันนี้ สวัสดี